โอ้โหใส่สวยครับ ลงจากฟังมาถาเอาเลยนะครับ บุบโหลดคันเบ็ดเกือบหลุดมือ <laughs> โอ้ เออ โอ้ใช่นี่ ใครเติบอยู่ครับ โอ้เว้ย ใส่ดีครับ โอ้ยดันโลครับตัวนี้ นี่ดันโลแน่นอน ตีไป บ่คิดว่าเพิ่นจะอยู่หันนะครับ ตีไปค่อยยอยอยอลงเหยื่อยังอยู่เลาะฟังอยู่เลยใส่บึบโหลด กล้องเกือบบ่เห็นนะครับ มุมบนสุดเลย ครับนี่เขียดยางครับ อีกทางเลือกหนึ่งครับที่สำหรับปลาเขียวๆเหมาะครับ ไอ เขียดยางนี่เพราะว่ายางที่มัน action มันนิ่มครับลากมา น้ำแทน้ำ action บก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 มาเบาๆนะครับ สวยงามนะครับลุยปลากระไดการตัวนี้ เขียดยาง สามจุดห้า เซน ฝากผลงานด้วยนะครับ กบยางไทยภู สุดยอดครับ